ชาวบ้านในอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะคะเขารวมกลุ่มการปลูกมะม่วงนอกฤดูเพื่อการส่งออกได้ผลเป็นอย่างดีทำเงินได้ปีละกว่า 10 ล้านบาททีเดียว ติดตามในเกษตรทำเงินค่ะ
สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมะม่วงบ้านแฮดเพื่อการส่งออกบ้านสว่างพัฒนาอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นกำลังช่วยตัวแทนบริษัทส่งออกที่เข้ามารับซื้อคัดแยกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองตามความต้องการของตลาดโดยเกรด A มีตำหนิไม่เกิน 5% ของผิวมะม่วงเกรด B มีตำหนิได้ไม่เกิน 20% ทั้งสองเกรดต้องมีสีผิวสวยสดและสะอาดมีบริษัทส่งออก 6 แห่งด้วยกันที่เข้ามารับซื้อผลผลิตที่นี่ส่งจำหน่ายยังเกาหลีจีนญี่ปุ่นและประเทศแถบยุโรปมีการตั้งกลุ่มปลูกมะม่วงมา 16 ปีแล้วแต่เพิ่งส่งออกได้ 7 ปีราคาดีขึ้นตามลำดับจากกิโลกรัมละ 72 บาทต้นปีนี้เคยพุ่งสูงถึง 125 บาทก่อนปรับลงมาอยู่ที่ 110 บาทในปัจจุบันปีที่แล้วทางกลุ่มส่งออกมะม่วงเกือบ 120 ตันมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทระยะ 3 ปีหลังจึงมีชาวบ้านสนใจเข้ากลุ่มมากขึ้นจากสมาชิก 9 รายเพิ่มเป็น 38 รายพื้นที่ปลูกมะม่วงกว่า 900 ไร่ชาวบ้านที่เคยไปขายแรงงานต่างถิ่นกลับมาอยู่บ้านทำสวนมะม่วงส่งออกหลายครอบครัว
แบบว่า เราทำงานก็คือ กินเงินเดือนนะ เดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทแบบนี้ครับแต่นี่เราได้เงินก้อนก็คือเฉลี่ยก็คือ ได้เยอะพอสมควรนะครับ
การจะส่งออกมะม่วงได้ต้องได้รับมาตรฐาน GAP หรือการตรวจรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีและเหมาะสมซึ่งคุมเข้มตั้งแต่พื้นที่ปลูกแหล่งน้ำการใช้สารเคมีที่ประเทศคู่ค้าอนุญาตการผลิตให้ปลอดภัยจากศัตรูพืชไปจนถึงขั้นตอนหลังการเก็บเกี่ยว การห่อผลด้วยถุงคาร์บอน2ชั้นซึ่งผ่านการฆ่าเชื้อคือหนึ่งในตัวอย่างที่เกษตรกรต้องใส่ใจดูแลอย่างจริงจังโดยเฉพาะหน้าฝนใช้ได้เพียงรอบเดียวส่วนมะม่วงแห่งนี้ปลูกนอกฤดู3รอบกระตุ้นการออกดอกติดผลด้วยสารแพคโคบริทาโซนรวมในฤดูเป็น4รอบการผลิตต่อปีนอกจากน้ำดอกไม้สีทองแล้วน้ำดอกไม้เบอร์4และพันธุ์โชคอนันต์ก็ส่งออกด้วยเช่นกัน
ครับก็การดูแลก็ถือว่า จะยากนิดนึงนะครับต้องดูแล พิถีพิถันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนทุกขั้นตอนนะครับแต่ว่าทำแล้วก็ออกมาก็ถือว่าคุ้มกับการลงทุน
ทางสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแฮดเรามีบทบาทในการ สร้างกระบวนการกลุ่มจัดการกลุ่มให้มีความเข้มแข็ง ในการรวมกลุ่มมีอำนาจในการต่อรองนะครับ แล้วก็ จัดการเรื่องคุณภาพ
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองคัดพิเศษ 9 ลูกราคา 450 บาท เกรด B 220 บาทยังถูกบรรจุในกล่องสวยงามจำหน่ายในไทยด้วยออกแบบให้ฟรีโดยกรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่งได้รับไม่ถึง 2 เดือนแต่ยอดจองทะลุพันกล่องเรียบร้อยแล้ว ธินกร วิลาพลศิลป์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน